สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักเคารพทุกท่านค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาชมดอกมะลินะคะมะลิหน้าแล้งนะคะ เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มที่เราตัดออกนะคะ แล้วก็ยังขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็หน้าแล้งเนาะก็ออกดอกมาเยอะเลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ สัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ดอกมะลินะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อน มะลิเป็นไม้พุ่มหรือไม้เถาในวงมะลินะคะ มีประมาณ200ชนิดนะคะ เพื่อนๆนี่ดอกมะลิเป็นชั้นๆนะคะ กลิ่นหอมนะคะ บูชาพระนะคะ สีขาวบริสุทธิ์ นะคะ ถ้าแห้งก็จะเป็น แห้งๆสีน้ำตาลนะคะ ขยายพันธุ์นะคะ เอากิ่งไปชำก็ได้นะคะ เพื่อนไปควบแน่นนะคะ เป็นกอนะคะ รากของเขาก็จะเลื้อยๆยาวๆนะคะ เหมือนเป็นเถานะคะเพื่อน ต้นเล็กๆก็ที่ร้านเขาขายก็ 20 บาท 25 บาทนะคะ ใส่กระถางก็สวยเหมือนกัน ผ่านเพื่อนมาชมนะคะมะลินะคะ มะลิหน้าแล้งขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ